ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2564 เป็นคลิปในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะ ความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนโสดหรือคนที่มีคนคุยนะคะ อาจจะเป็นแบบ vice versa ก็ได้นะ เป็นการสลับกันก็ได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เป็น guideline ในชีวิตเท่านั้นนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนหรือบางทีอาจจะมีน้องแมววิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยด้วยนะ เพราะคนทำคลิปอยู่ติดถนนแล้วก็น้องแมวก็จะซนมากมีทั้งหมดนะ6ตัว ยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะการงานสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นยังไงมั่งในเดือนมกราคมนะคะ น้ำชาลงไป ลงไป ลงไป ถ้าไม่ลงก็นั่งเฉยๆถ้าไม่ลงก็นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่เขาไม่ขึ้นมานะ เนี่ย พี่เขาไม่ให้เข้ามาดูนะ เนี่ย อย่าดื้อ ไม่ต้องไปเข้ากล้องเลย ลงไปเลย ลงไปนู่นนะ ไป อยู่เฉยๆขอโทษนะคะ น้องแมวเขาจะดื้อนิดนึงค่ะ ตัวอื่นนะนอนแล้วเหลือตัวนี้ยังไม่นอนนะคะ เอาละค่ะ ในเรื่องของการงานนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าคุณทำงานองค์กรทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆลูกจ้างต่างๆ บอกได้เลยว่างานคุณเด่นมาก ได้รับการยอมรับ ไม่ว่าจะคุณอยู่ตำแหน่งอะไรก็ตาม แล้วก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ บางคนเป็นหัวหน้างานก็จะเป็นผู้จัดการนะคะ แผนกพวกสาขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ในสิ่งที่ไม่คาดหวังนะคะ บางทีอาจจะมี2ตำแหน่งพ่วงเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ มีทั้งเรื่องการเงินเข้ามาเนาะตรงนี้นะคะ การงานโดดเด่นมากเลย ไม่ว่าจะเจรจาหรือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ อยู่ในสายตาของผู้บังคับบัญชา ถือว่างานของคุณสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดือนนี้จะให้พรคุณในเรื่องของการงาน เพราะที่ผ่านมาคุณทำเต็มที่นะคะ แล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่มองแล้วว่าเหมือนผลงานเราไม่ค่อยโอเค แต่เดือนนี้เขาจะพูดไม่ได้เลย เพราะการงานของคุณนั้นประจักษ์แก่สาธารณชนนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังนะ ระวังในเรื่องของ การสื่อสาร การพูดจากับคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน อาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุยก็คุยในเรื่องของงานที่จำเป็นอย่าไปสุงสิงอะไรมากเดือนนี้นะคะ เพราะเขาอิจฉาคุณอยู่แล้วเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้งานของคุณมันเด่น ไม่ว่าจะเสนออะไรเจ้านายถูกใจหมดเลย ใครที่ทำงานราชการมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหมือนกัน หรือใครที่รอคอยการผลสอบนะ ตรงนี้ก็จะสอบผ่านสอบได้นะ ตรงนี้ได้บรรจุบางคนนะคะ ตรงนี้เนาะสายงานนะคะ งานราชการบอกได้เลยว่าคุณจะเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยในเรื่องของการโยกย้ายสถานที่ เหนื่อยในเรื่องของการรับคนเข้ามาในหน่วยงานในองค์กร เหนื่อยเรื่องของการเดินทาง บางทีคุณอาจจะไปสัมมนาไปอบรม ไปเป็นพี่เลี้ยง หรือไปเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานก็ได้ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังเรื่องเอกสารสัญญา การเซ็นต่างๆนะคะ อ่านดีๆ อ่านให้ถี่ถ้วน คุณอาจจะพลาดก็ได้เรื่องนี้นะคะ ใครที่ทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการเฟื่องฟูมากเลยที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยรู้สึกท้อต่อไปนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณร้องขอเป่าเตลงมาแล้วว่ารับทราบในการทุกข์ร้อนของคุณนะคะ จะมีการขยับขยายบางคนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าบริษัทในเรื่องของการประมูลทรัพย์สินเรื่องของอสังหาริมทรัพย์การขายบ้านขายที่ดินปังมากหรือบางคนค้าขายเกี่ยวกับ พวกโลงศพหรือค้าขายในเรื่องของพวกสังฆทานอันนี้นะคะการทำบุญต่างๆนะคะ ตรงนี้ถือว่าขายดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของผับบาร์ในเรื่องของการท่องเที่ยวกลางคืนนะไปเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าโอเคมากๆเดือนนี้ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรนะคะแล้วก็ในเรื่องของเครื่องดื่มก็ขายดีนะคะตรงนี้เอาละค่ะสิ่งที่คุณต้องระวังระวังเรื่องเอกสารเหมือนกันนะคะเอกสารในเรื่องของสัญญาเช่าเอกสารในเรื่องของภาษีต้องดูดีๆคุณอาจจะพลาดเดือนนี้นะคะสำหรับใครที่ค้าขายออนไลน์คนที่ค้าขายออนไลน์บอกได้เลยว่าจะมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาแวะเวียนนะคะทำให้คุณบางครั้งอาจจะนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะปกติมันจะซบเซาแต่ทำไมแบบลูกค้ามาเรื่อยๆก็ต้องภูมิใจว่าสินค้าของเราตอบโจทย์เขาได้สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องความใจร้อนนะคะระวังเรื่องการพูดคุยการพูดประชดประชันนะสำหรับคุณนะคะในคนค้าขายออนไลน์เนาะบางทีอาจจะพูดเล่นพูดอะไรอาจจะไปโดนใจใครสักคนหนึ่งแล้วเขาอาจจะไปพูดต่อทำให้เราเสียได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการงานเนาะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะปังมากๆปังแบบคาดไม่ถึงนะคะการงานแบบปังแบบคาดไม่ถึงเลย มาดูเรื่องการเงินกันมั่งเป็นไง ถ้าใครถามเมื่อกี้นี่ว่าจะสมัครงานได้ไหมได้ค่ะ แล้วก็ถูกใจคุณด้วยนะคะ การเงินเป็นไง โอ้เดือนนี้นะบอกได้เลยว่าได้โชคลาภแบบไม่คาดคิดบางคนได้มรดกได้ทรัพย์สินในการแบ่งพินัยกรรมบางคนได้เงินปันผลเงินตกเบิกบางคนได้จากการเสี่ยงโชคนะเดือนนี้ถ้าคุณทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินบอกได้เลยว่าผ่านนะคะฉลุยนะแล้วก็เดือนนี้ถือว่ามีการเงินในการใช้จ่ายแบบที่แบบ รู้สึกว่าโอเคกว่าที่ผ่านมาแล้วกันนะคะไม่ติดขัดเนาะเดือนนี้โอเคอยู่นะคะ มาดูเรื่องความรักกันบ้างคนวันพฤหัสคนโสดเป็นไง คนโสดคนวันพฤหัสบดีนะคะที่ผ่านมาคุณเจอรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเปล่าคะใครสักคนหนึ่งเข้ามาขายฝันคนคนนี้อยู่ในกลุ่มราศีสิงห์ราศีเมษราศีธนูความรักที่ผ่านมาเป็นแบบไปไปกลับกลับรักรักเลิกเลิกรักเขาจนแบบสุดหัวใจสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยคุณเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเขามีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะมาสานสัมพันธ์กับเราถามว่าเดือนนี้มีใครเข้ามาในชีวิตไหมบอกได้เลยว่าคุณจะอยู่กับงานนะเดือนนี้คนโสดนะคะจะอยู่กับงานมีคนเข้ามาเมียงมามองแต่คุณไม่ได้สนใจอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้ที่มาชอบนะคนในเครื่องแบบแต่คุณอาจจะบอกว่าคุณสนใจเรื่องงานก่อนเดือนนี้นะคะคนโสดเนาะ ถ้าถามว่าคนเก่าจะกลับมาไหมตอนนี้บอกได้เลยว่ายังไม่กลับนะ สำหรับคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นไงมั่ง คนคุยสถานะไม่ชัดเจน คุณรักกับคนเจ้าชู้รักกับคนมีเจ้าของความรักของคุณเป็นแบบ third party เขาไม่ให้สถานะเพราะว่าเขายังคุยหลายคนอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะคะแต่มันเหมือนเป็นโชคชะตาเป็นเหมือนเวรกรรมคุณกับเขาต้องมาเจอกันตัดกันไม่ขาดความรักเป็นเสมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ พอคุณนิ่งเขาจะทักมาคุณก็ใจอ่อนทุกครั้งนะเขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมนะคะถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อได้แต่เหนื่อยเป็นอยู่ในช่วงเวลาที่รักซ้อนเขายังให้สถานะคุณไม่ได้หรอกรักแต่ว่ารักมากกว่าเพื่อนยังไม่ใช่แฟนเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวเป็นไง คนที่มีครอบครัววันพฤหัสบดีนะคะระวังนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะทำผิดต่อคู่รักก็ได้แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมีการทะเลาะกันนะเดือนนี้นะคะแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะประสานรอยร้าวกันได้นะเหมือนกับว่าให้อภัยกันได้แต่จะมีในเรื่องของการพูดจาเรื่องแบบ การทำผิดของใครบางคนที่แบบเก่าๆมาแล้วอะนะคะรื้อฟื้นความหลังพูดง่ายๆเลยนะคะระวังปัญหารักซ้อนนะคะหรือบางทีอาจจะมีคนแบบมารายงานเราว่าเห็นคนของเราไปกับคนนั้นคนนี้นะประมาณนี้แหละต้องหนักแน่นนะคะจะมีปัญหากันเฉพาะแบบเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหานะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพคนวันพฤหัสบดีนะคะสุขภาพเป็นไง สุขภาพสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคอบาไหล่นะคะระวังเดือนนี้อาจจะน้ำหนักเกินหน่อยนะคะน้ำหนักขึ้นแล้วก็รู้สึกปวดเข่าปวดหลังนะตอนนี้แล้วก็ระวังในเรื่องของเขาเรียกว่าไงอ่ะการพลัดตกหกล้มหรือพวกเครื่องใช้ในบ้านหล่นใส่อะไรเงี้ยนะคะอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของการเสริมดวง การเสริมดวงนะคะ แนะนำทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคทรัพย์ให้กับสถานที่ที่แบบว่าเขาเรียกว่ากันดารหรือไม่ก็คือตามมูลนิธิต่างๆเพื่อนผู้ยากไร้หรือการทำนุบำรุงแบบพระพุทธศาสนานะได้หมดนะคะ แล้วก็การบริจาคน้ำดื่มถวายน้ำดื่มไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะตรงนี้นะช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะในตามกำลังที่เราแบบพอมีนะตรงนี้ยิ่งจะเสริมเรื่องของการงานแล้วก็การเงินให้คุณยิ่งปังมากยิ่งขึ้นเพราะเดือนนี้คนวันพฤหัสบดีบอกเลยว่า งานเนี่ยปังแบบ คาดไม่ถึงอะนะคะแล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภเล็กน้อยด้วยนะคะตรงนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เนาะอย่างที่บอกว่ามันไม่ตรงกับใครยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็เป็นการอ่านแบบโดยรวมการทำบุญไม่จำเป็นว่าต้องทำตามที่ไพ่บอกเราถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยบางคนอาจจะถนัดเรื่องการทำสังฆทานก็ทำสังฆทานไปเลยนะคะหรือปล่อยปลาหรือบางคนอาจจะถนัดเลี้ยงแบบอาหารเด็กกลางวันเป็นบุญหมดค่ะขึ้นอยู่กับว่าการตัดสินใจของเราเนาะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนวันพฤหัสบดีสิ่งที่เตือนไปก็ในเรื่องของอารมณ์เรื่องการตัดสินใจเรื่องการพูดจา นะคะถ้าพ้นเดือนนี้ไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะโอเคเพราะเดือนนี้มันมีแต่คนอิจฉาคุณเพราะคุณปังแทบทุกเรื่องเนาะตรงนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะก็หวังว่าอาจจะถูกใจบ้างเนาะไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ